นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะมะอัปปมาโท อะมะตัง ปะปะทันติณ บัดนี้ จะรับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในอัปปมาคคาถา ประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่สาธุชน ผู้สนใจในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในวันธรรมสวนะ เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นคนดี สมดัง พระบาลีที่นิพนธ์อุเทศไว้ในเบื้องต้นว่า อัปปมาโท อะมะตังปะทัง ความไม่ประมาท เป็นทางแห่งไม่ตาย ความไม่ประมาท เป็นธรรมสำคัญอย่างยิ่ง ที่พระพุทธองค์ ทรงเน้นทรงย้ำทรงตัด แม้กระทั่ง พระพุทธองค์จะทรงปรินิพพาน ก็ยังได้ตัด ไว้เป็นปัจฉิมวาจา ว่าท่านทั้งหลาย อย่าประมาท ลักษณะของความสำคัญของความไม่ประมาทคืออะไร ความไม่ประมาท คือการตั้งสติ สติคืออะไร คือความระลึก นึกอยู่ ตั้งอยู่ ตั้งด้วยความ ดีความงาม ไม่ให้ จิตใจ ไหลไปในทางที่เป็นอกุศล หรือไปในทางที่ชั่ว ให้สติ ประคับประคองจิตใจไปในทางที่ดี เพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเอง และสังคม ความไม่ประมาท บุคคลใดก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ย่อมนำความเจริญนี้ มาสู่ตนเองและผู้อื่น เหมือนดั่งพระนักเทศน์รุ่นที่ห้า ที่ได้เข้ามาสู่การศึกษาณตำหนัก ตักกศิลาแห่งนี้ ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองด้วยความไม่ประมาท กำข้างกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน ก็เพราะว่าต้องฝึกฝนอบรมตั้งแต่ตั้งนะโม ผมมาที่นี่ผมตั้งนะโมไม่เป็น ผมมาที่นี่ผมตั้งนะโมว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตหลวงพ่อไล่ลงธรรมาสน์ ไปตั้งมาใหม่ ผมไม่รู้ว่าการตั้งนะโมห้าชั้นตั้งอย่างไร บวชมายี่สิบปีเพิ่งมารู้ที่นี่ และที่นี่ก็ได้ทำให้ผมเป็นคนไม่ประมาท ได้รู้วิธีการว่าตั้งนะโมห้าชั้นตั้งอย่างไร นี่ก็เป็นการได้ฝึกฝนอบรมตน และนำความรู้ตรงนี้ ไปพัฒนาตนและก็นำไปสู่สังคม สืบไป และพระนักเทศน์ที่มาเรียนรุ่นที่ห้าเนี่ย ตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่นอน อดทนมากเลยนะครับอดทนทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนั้นห้องนี้ ห้องข้างๆก็นะโม ห้องตรงข้ามก็ณบัดนี้ ส่วนบางรูปก็ ไม่ไหวก็นอนโกนกันไปครับไม่ว่ากัน นี่คือท่านทั้งหลายตั้งตนอยู่ความไม่ประมาทแต่ท่านทั้งหลาย หากมาเรียนพระนักเทศน์แล้ว ประมาทล่ะครับ ก็ตกกันทั้งชั้น โครงการนี้ก็ไม่สำเร็จคนที่เสียหน้าก็คือหลวงพ่อเจ้าคุณ กรรมการก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเพราะลูกศิษย์ตนเองไม่ผ่านสักคนเพราะทุกท่านประมาท มันนี่คือความประมาทแต่ถ้าท่านทั้งหลายมีความเป็นลูกศิษย์ที่มีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูบาอาจารย์ จึงตั้งตนเอง อยู่ในความไม่ประมาท และพาพัฒนาตนเองเนี่ยเป็นในทางที่ดี บางคนก็ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเพื่อนทุกอย่างเลยนะครับ ท่านมานี่ ผมจะช่วยตั้งนะโมแบบนี้นะท่าน ไปด้วยกันนะท่านนะ มีท่านหนึ่งมาบอกผม ท่าน ขึ้นไปเถอะ อย่าท้อ ขึ้นไปขึ้นธรรมะเถอะ อย่าไปลาออกเด็ดขาด ต้องขึ้นนะท่านต้องไปให้ได้ เนี่ยทุกคนให้กำลังใจ ทุกคนให้ความ ให้กำลังใจแก่กันและกันและให้การช่วยเหลือแก่กันและกันอย่างดีงาม เห็นแล้วก็สาธุที่ครับรออะไรสาธุให้ตัวเองหน่อยครับ เออเสียงค่อยนะครับเสียงค่อยนะสาธุดังๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ได้นำเชื้อไข้หวัดคือพอกลับมาจากฮ่องกงก็มาเข้าอบรมที่นี่ก็เป็นไข้ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหก ก็นำไข้หวัดมาติดทุกท่านก็ขอขมาขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ใน ทีนี้ เรื่องความไม่ประมาทอีกครั้งหนึ่ง เป็นประสบการณ์ชีวิตโดยตรง เมื่อปีที่แล้วที่ผมได้ไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ผมก็ได้พาเพื่อนสหธรรมิกเนี่ย ได้เดินทางไป ทัศนศึกษาเที่ยวชมหอไอเฟล ที่เมืองปารีส แล้วก็ ในขณะที่ขึ้นเมโทรนั้นก็ได้บอกพระเพื่อนว่าท่าน การที่มาอยู่เมืองปารีสเนี่ย ท่านอย่าใช้ชีวิตประมาทและก็อย่าเล่นโทรศัพท์ ในขณะที่อยู่บนรถไฟโดยเด็ดขาด เพราะที่นี่มีโจรเยอะมากมายก่ายกอง ท่านต้องระวังตัวเองให้ดีแต่ท่านบอกว่าผมไม่เป็นไรครับท่านผมเซียนผมไปมาหลายประเทศผมไม่กลัวแค่นี้ พอไปถึง เมโทรเก้า จะถึงหอเอฟเฟล ท่านก็เล่นโทรศัพท์เพลิดเพลินกันไปแล้วครับ ก็เตือนกันแล้วเตือนกันอีกแกก็ไม่ฟัง สุดท้ายพอรถไปจอดที่สถานีปุ๊บโจร คว้าโทรศัพท์ไปจากฝ่ามือ หนีลงไปนะครับเอาไปไม่ทันเพราะรถไฟที่ปารีสเนี่ยเปิดเร็วปิดเร็วด้วยครับตามไม่ทันครับ พอไปแจ้งตำรวจตำรวจว่าอย่างไรรู้ไหมครับตำรวจบอกว่า ดีแล้วที่ท่านไม่เสียชีวิต เนี่ยคือความตั้งตนอยู่ประมาทคิดว่าตนเองเนี่ยไปมาหลายประเทศไปมาหลายที่สุดท้ายก็เลยต้องเสียทรัพย์สินอันมีค่า ต้องมาเสียเวล่ำเวลา นี่แหละครับคือความตั้งตนอยู่ในความประมาท แล้วก็ ในนิทานชาดก มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง พญานาคได้บำเพ็ญตนนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำ เป็นเป็นเวลามาหลายร้อยปี อยู่มาวันหนึ่ง มีเสียงมโหสถมโหรี ดังขึ้นมา จิตใจคิดคะนอง อยากไปฟ้อนรำอยากไปเต้นรำน้ำเขาเผลอจิตเผลอใจ ไปเต้นไปฟ้อนไปรำสุดท้ายพอไปเต้นไปรำจิตใจที่เคยฝึกสมาธิมาหายเกลี้ยงหมด กลายร่างเป็นพญานาค ประชาชนก็เลยได้ขับไล่นี่คือตั้งตนอยู่ในความประมาทแต่ถ้าตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเนี่ย ก็ฝึกจิตฝึกใจตนเองให้ดำเนินชีวิตไปให้มันดีให้มันงาม ท้ายที่สุด แห่งการแสดงพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ พระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ขอทุกท่านพิญโยสโมสร ขอให้ทุกท่าน มีอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าต่ำกว่าใคร มีกินมีใช้ ช่วยเหลือสังคมค้ำชูพระพุทธศาสนา เทศนามาเทศนเทศนามาสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศชนี ยะถาวาลิวหาปูลาปริปุเรนติสาขลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง